สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดี ช่วงบ่ายๆอีกแล้วนะครับสวัสดีช่วงบ่ายๆสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้งานรอครับล้อเวลครับล้อเวลนะฮะงานไทยนะครับ N5 RS นะครับ N5 RS นะฮะรับขวัญหล่อๆกับป้ายแดงหอมๆเลยครับเพิ่งออกจากศูนย์มาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมวิ่งยังไม่เกิน20กิโลเลยนะครับเปลี่ยนล้อเลยจัดล้อเลยนะครับจัดล้อเลยนะฮะคุณลูกค้าจากบางนานะครับแม่วันนี้มารับรถใกล้ๆตรงคลอง2นี่เองนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับงาน N5 รัดด้วยยางยีราฟหนาๆอวบๆนะคุณลูกค้าบอกว่าเผื่อไปบรรทุกด้วยนะครับก็จัดเป็น 255/55 นะครับ จัดกับงาน N5 RS นี่ครับนะ Project N Project N นี่เงาเงา เงาเป็นกระจกเลยฮะ เงาและเบาครับผมเงาและเบานะครับ สวัสดีพี่บอยครับสวัสดีฮะ นี่ฮะรอป้ายแดง วิ่งวิ่งเลยป้ายแดงวิ่งวิ่งเลยนี่ครับแน่ N5 นี่ นี่ฮะ ใบสูติบัตรยังห้อยอยู่เลยนะครับ N5 RS Project D นะครับจัดกับ Revo Z Edition ป้ายแดงเลยครับป้ายแดงๆเลยเพิ่งออกจากศูนย์เมื่อสักครู่นี้เอง นะครับนี่งานรอๆอีกแล้ว ที่ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสกิดได้เลยนะครับตัวนี้เป็น Project N นะครับงาน MK นะครับนี่ฮะ นี่ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย N5 ครับ เงาเงาแบบนี้ เงาเงาแบบนี้ นะครับแล้วก็ล้อไม่ล้นด้วยนะครับล้อไม่ล้นด้วย นะครับ แจ่มฮะแจ่มโบ๊ะเลยนะครับ แน่อุปกรณ์ของแถมวันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับผม นะฮะฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับนี่ป้ายแดง แน่วิ่งยังไม่ถึง20กิโลเลยนะครับเนี่ยด้านหน้าเป็นไงฮะไม่ล้น ไม่ล้นครับสบายสบายไม่ล้นออกมานอกซุ้มนะครับ เข้าด่านได้สบายๆนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับนะขอบคุณพิเศษครับผม นี่ฮะ Z Edition นะฮะพอดีวันนี้คุณพี่ได้ฤกษ์งามยามดีมารับรถนะครับเลยวิ่งเลยออกมานิดนึงมาเปลี่ยนล้อกันเลยนี่ครับนี่ล้อเดิม ล้อเดิมรับเทิร์นไว้ครับรับเทิร์นไว้นะครับ นี่ฮะ หล่อๆแบบนี้กับ Z Edition วันนี้จัดเป็น งาน N5 RS นะครับล้อเวลเงาเงาออฟลึกๆนะฮะออฟกระมังครับ ล้อหลังนี่ออฟกระมังเลยนี่ฮะดู <laughs> เกือบฝ่ามือเลยมั้งประมาณนี้ครับ นี่ฮะพี่ๆนะท่านไหนสนใจ นะครับ อยากได้เซตนี้ชุดนี้สกิดมาได้ครับ รับ turn นะครับนะรับ turn นะฮะรับ turn นะครับเผื่อว่าพี่ๆนะกำลังรอฤกษ์งามยามดีที่จะรับรถอยู่นะครับนะอยากแบบว่ารอวันเดียวครบเลยเสร็จทีเดียวเลยนะครับได้เลยได้เลยจัดให้รอๆแบบนี้ นี่ครับล้อเวลเงาตัดแจม งาน N5 ก็เป็นงานเลเซอร์เหมือนกันครับนี่ เงาปิ๊งปิ๊ง อย่างกับกระจกเลยครับผม นะฮะ นี่ครับ รอครับรอ ชุดนี้ราคาพร้อม turn นะครับราคาพร้อม turn ล้อกระทะป้ายแดงมา turn นี่จบที่ 19,500 ครับนะ19,500 นะครับ สวัสดีครับพี่เอดานุพลนะ FC ภูเก็ตสวัสดีครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วย นะครับวันนี้ Jack Automax ทำการนะยังเปิดสู้กับโควิดเหมือนเดิม นะครับผม นะฮะก็อยู่ตรงนี้แหละครับ <laughs> ไม่ไปไหนแล้วครับนะฮะ เมื่อเขาไม่ให้ไปไหนแล้วก็ไม่ไปไหนนะครับอยู่รอพี่ๆนะมาแต่งหล่อหรือว่าจะสะดวกสั่งไปใส่เองก็ได้ที่บ้านนะครับมีบริการเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขนส่งบริการรวดเร็วทันใจนะวันเดียวก็ถึง นะครับแหมหล่อๆแบบนี้แจ่มๆแบบนี้ กับ N5 RS นะครับโปรเจกต์ดี นะ วันนี้รับขวัญป้ายแดงกันเลยนะครับ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับเดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน อยากได้ล้อแบบไหนสะกิดได้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ